ทุกวันนี้เราทำงานไปทำไม พี่น้องเคยคิดหรือเปล่าคะเราทำงานไปทำไม สวัสดีค่ะ วันนี้ชั้นเรียนรวีออนไลน์ของเรานะคะ มีหัวข้อเรื่องว่าการทำงานเป็นการนมัสการพระเจ้า ให้เรามาใคร่ครวญและคิดด้วยกันนะคะคำถามที่โปรยไว้ตั้งแต่ต้นนะคะก็คือทุกวันนี้เราทำงานไปทำไมถ้าลองไปถามคำถามนี้นะคะ กับผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพเราก็อาจจะได้คำตอบต่างๆกันแต่โดยเฉลี่ยแล้วก็น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมคะก็คือ เราทำงานเพื่อที่เราจะ ได้ปัจจัยมาเลี้ยงดูครอบครัวหรือบางคนก็อาจจะบอกว่า ถ้าไม่ทำงานจะมีเงินที่ไหนมาผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะแล้วบางคนก็จะบอกว่า ถ้าไม่ทำงาน เราก็ไม่มีกินแน่นอนนะคะ หรือบางคนตอบแบบ holy holy นะคะก็บอกว่าเพราะว่าเรา เป็นผู้รับใช้ พระเจ้าที่ดีนะคะเราต้องมีความรับผิดชอบเราเลยต้องทำงานนะคะบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินคำเทศนาในเรื่องนี้ใช่ไหมคะก็เลยตอบแบบว่ามาแบบแนวนี้เลยนะคะ และก็มีบางคนก็จะบอกอย่างนี้ว่าจุดประสงค์ของการที่เราทำงานในชีวิตประจำวันของเรา ก็คือเพื่อที่จะเป็นที่สรรเสริญพระเจ้า โอ้พี่น้องบางคนก็อาจจะบอกว่า จุดประสงค์ในการที่เราทำงานทุกวันเนี่ยนะ คือเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเหรออยากจะให้คำพูดประโยคนี้นะคะ กระตุกความคิดของเราทุกๆคนที่คิดอย่างจริงจังว่าเอ๊ะ ใช่หรือเปล่าที่เราทำงานเหน็ดเหนื่อยกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ ทั้งทำออกไปทำที่ทำงานหรือว่าบางคนก็ work from home ใช่ไหมคะในช่วงนี้ เราทำสิ่งนั้นเป็นที่สรรเสริญพระเจ้าหรือเปล่านะคะ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นจุดยืนหรือมุมมองที่เกี่ยวกับการทำงานในชีวิตของเราทุกๆคนนะคะและมีอิทธิพลต่อความคิดต่อความเชื่อต่อการทำงานของเราทุกๆวันด้วยและมันเกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนแปลงความเชื่อและการดำเนินชีวิต และความรับผิดชอบในชีวิตของเราด้วยนะคะเพราะถ้าหากว่าเราได้คิดใคร่ครวญและเข้าใจความจริงจากพระคัมภีร์นะคะว่าการงานต่างๆที่เราทำไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของมิติฝ่ายร่างกาย หรือการออกแรงหรือการใช้สมองความคิดสติปัญญาเท่านั้นแต่แท้จริงการงานที่เราทำอยู่นะคะ เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับ มิติ ฝ่ายจิตวิญญาณ ด้วยอย่างแน่นอนนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเฉพาะพวกผู้รับใช้พระเจ้าหรือเปล่างานก็จะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ เรามาดูคำตอบเรื่องนี้กันนะคะจริงๆแล้วอาจารย์เมี่ยงอยากจะบอกว่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่เฉพาะผู้รับใช้พระเจ้าแต่ทุกการงานอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นงานด้านบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นงานด้านการศึกษางานพัฒนาชุมชนงานที่เราทำอาหารทำความสะอาดงานที่เป็น ยามหรือรักษาความปลอดภัยนะคะเป็นเกษตรกรเป็นพ่อค้านักธุรกิจเป็นหมอหรือแม้กระทั่งเป็น นักการเมืองนะคะไม่ว่าระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นคนรับจ้างข้าราชการหรือนักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์นะคะ ทุกอาชีพเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตวิญญาณของเรานะคะการทำงานของเราในแต่ละวันเนี่ยแต่ละอาชีพเนี่ย แท้จริงแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ ผู้คนด้วยไม่มากก็น้อยนะคะหรือแม้บางคนบอกว่าอุ้ยทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนแต่จริงๆแล้วผลงานของเขาเนี่ยแหละค่ะมันก็จะส่งผลไปถึงผู้คนมากมายด้วยใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ งานของเราทุกๆงานนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบและซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าของเราด้วยนะคะไม่เพียงแต่เราเกี่ยวข้องกับผู้คนแต่งานของเราเกี่ยวข้องกับพระเจ้าของเราด้วย ให้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้ากันนะคะในวันนี้จะมีพระคำหลายหลายตอนที่จะนำมาให้พี่น้องได้ใคร่ครวญด้วยกัน ก่อนอื่นถามพี่น้องก่อนพี่น้องทราบไหมคะว่าใครเป็นคนแรกที่ทำงานใครเป็นคนงานคนแรกของโลกนะคะพี่น้องจะบอกว่าอาดัมแน่นอนเลยเพราะอาดัมเป็นมนุษย์คนแรกของโลกแต่มีคนแรกก่อนหน้านั้นอีกค่ะ ถ้าเราดูในพระธรรมปฐมกาลนะคะเปิดมาปฐมกาลบทแรกเลยพี่น้องจำได้ใช่ไหมคะพูดถึงการสร้างโลกของพระเจ้านะคะ พระเจ้าเนี่ยถ้าเราไปอ่านในปฐมกาลบทที่1นะคะข้อ1ถึงข้อ15เราจะเห็นเลยว่า พระเจ้าเป็นคนงาน ที่ ยุ่งอยู่กับการสร้างโลกนะคะบอกว่าวันที่1พระองค์ทำอะไรวันที่2พระองค์ทำอะไรพี่น้องจำได้ใช่ไหมคะ6วันพระองค์ทำติดต่อกันในการสร้างโลกและในวันที่7พระองค์ทรงหยุดพักนะคะเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าทรงทำงาน6วันและพักผ่อนในวันที่7พระองค์เป็นคนแรกที่ทำงานบนโลกนี้นะคะและงานนั้นได้สะท้อนถึงพระลักษณะของพระองค์และกิจการที่พระองค์กระทำนะคะแท้จริงแล้วพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์เป็นพระเจ้าที่ดียอดเยี่ยมและการงานของพระองค์ก็ดีโดยธรรมชาติของพระองค์ในสดุดีบทที่25ข้อ10ข้อ8เนี่ยบอกว่าพระยาเวห์ประเสริฐและเที่ยงธรรมนะคะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีลักษณะที่ดียอดเยี่ยมและ งานที่พระองค์ทำก็เป็นงานที่ดีในปฐมกาลบทที่1ข้อ31บอกว่าพระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างและพระองค์ก็ เห็นว่าดียิ่งนักนะคะพระองค์ทรงพินิจพิจารณาและประเมินคุณภาพงานของพระองค์ด้วยนะคะและพระองค์ทรงเห็นว่างานที่พระองค์ทรงทำนั้นดีนะคะพระองค์พอใจในผลงานของพระองค์จาก ตัวอย่างอันนี้น่าจะทำให้เรามองเห็นด้วยเช่นกันใช่ไหมคะว่า เมื่อเราทำงานของเรางานของเราก็ควรจะเป็นงานที่มีประสิทธิภาพที่ดีด้วยนะคะเป็นงานที่เรามีการตรวจมีการประเมินและมีผลลัพธ์ที่คุณภาพสูงสุดนะคะรางวัลของการทำงานก็คือเกียรติยศและความพึงพอใจที่ได้จากงานนั้นไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่นะคะในสดุดีบทที่19ข้อ1ถึงข้อ4นะคะกล่าวว่าพระเจ้าทรงเปิดเผยพระองค์เอง ต่อโลกโดยผลงานของพระองค์จะขออ่านตรงนี้ให้ฟังนะคะ ท้องฟ้าประกาศพระสิริของพระเจ้าและพื้นฟ้าสำแดงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์วันส่งถ้อยคำให้แก่วันและคืนแจ้งความรู้ให้แก่คืนถ้อยคำไม่มีวาจาก็ไม่มีและไม่มีใครได้ยินเสียงฟ้าถึงกระนั้นเสียงของมันก็ออกไปทั่วแผ่นดินโลกและถ้อยคำก็ออกไปถึงสุดปลายพิภพพระองค์ทรงตั้งเต็นท์ไว้ให้ดวงตะวันณที่นั่นซึ่งออกมาอย่างเจ้าบ่าวออกมาจากห้องโถงของเขาและวิ่งไปตามวิถีด้วยความปิติยินดีอย่างชายฉกรรจ์ พระธรรมสดุดีบอกนี้บทนี้ได้บอกให้เราเห็นถึงนะคะพระองค์เปิดเผยพระองค์เองผ่านผลงานของพระองค์ผ่านธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงสร้างและทำให้เรารู้จักพระองค์โดยผลงานนั้นนะคะเช่นเดียวกัน งานที่เราแต่ละคนทำนะคะก็จะเปิดเผยให้เห็นถึงบุคลิกพื้นฐานแรงจูงใจทักษะความสามารถ ของเราแต่ละคนด้วยนะคะพระเยซูคริสต์ทรงสะท้อนหลักธรรมข้อนี้ในมัทธิวบทที่7ข้อ15ถึงข้อ20เมื่อพระองค์ได้พูดถึงบอกว่าต้นไม้ดีก็ย่อมให้ผลที่ดีและต้นไม้เลวก็ย่อมให้ผลที่เลวนะคะในอิสยาห์บทที่43ข้อ7แสดงให้เห็นว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เพื่อพระสิริของพระองค์เองนะคะในนี้บอกเราว่าผู้ที่เราสร้างเพื่อพระสิริของเราคือผู้ที่เราปั้นนะคะเราทั้งหลายทุกคนถูกสร้างและเพื่อเราจะ แสดงพระสิริของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตและในการทำงานของเราและใน1โครินธ์บทที่10ข้อ31นะคะอาจารย์เปาโลได้พูดถึงตรงนี้เนี่ยเป็นข้อความที่ดีมากๆเลยบอกว่าเพราะฉะนั้น เมื่อท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม จงกระทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะคะทุกสิ่งที่เราทำไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ ควรจะเป็นงานที่ถวายสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะงานที่เราทำนั้นจะทำให้ คนทั่วไปหรือคนในโลกนี้ได้เห็นภาพที่ถูกต้องของความชอบธรรมความสัตย์ซื่อความดียอดเยี่ยมของพระเจ้าด้วยนะคะพระเจ้าทรงสร้างเราทุกคนเนี่ย ให้มีบุคลิกที่เป็นเหมือนกับพระองค์พี่น้องจำได้ไหมคะในสดุดีในปฐมกาลบทที่1ที่พูดว่ามนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้าและพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ให้ทำงานร่วมกับพระองค์นะคะ ในปฐมกาลบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างสวนแห่งหนึ่งขึ้นใช่ไหมคะคือสวนเอเดนแล้วก็ให้มนุษย์คู่แรกเนี่ยคืออาดัมและเอวาเนี่ยได้อยู่ในสวนนั้นเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ดูแลสวนนั้นนะคะ ซึ่งหมายความว่าอาดัมและเอวา ต้องดูแลสวนนี้นะคะ อย่างดีในคำสั่งดั้งเดิมตรงนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าให้เขาเนี่ยดูแลนะคะ และมีความหมายถึงว่าเขาจะต้องส่งเสริมให้เกิดการเจริญเติบโต มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะ การกู้จากสภาพของความเสื่อมความล้มเหลวการครอบครองก็หมายถึงการบริหารจัดการนะคะต้องใช้สติปัญญาที่คิดบริหารจัดการ วันนี้ปลูกอันนี้ต้องรดน้ำยังไงต้องพรวนดินยังไงนะคะต้องมีการบริหารจัดการต้องมีการตัดสินใจนะคะและนี่ก็สามารถนำมาใช้ประยุกต์กับงานทุกงานในสมัยของเราด้วยนะคะเมื่อพระเจ้ามอบภารกิจการงานใดๆให้เราทำเราจะต้องใช้สติปัญญาใช้ความสามารถนะคะพยายามทำให้เกิดผลที่ดีที่สุดในการงานของเรามีผู้นำการปฏิรูปในศตวรรษที่15นะคะบอกไว้ว่าอาชีพของเราทุกอาชีพเนี่ยเป็นพันธกิจหรือเป็นภารกิจนะคะต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า นะคะซึ่งหมายความว่าพระเจ้ามอบภารกิจ ให้กับเราทั้งหลายทุกๆคนที่จะทำในโลกนี้นะคะและเราจะต้องทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ นะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆก็ตามส่วนที่ทำงานนั้นก็คือขอบเขตของภารกิจที่เราทุกคนได้รับนะคะ ถ้าเราอ่านต่อไปในปฐมกาลบทที่3เราก็จะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การล้มลงในบาปของมนุษย์คู่แรกนะคะและได้ส่งผลต่อการทำงานด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อมนุษย์ล้มลงในการบาปก็ พระเจ้าต้องลงโทษเขาและพระเจ้าได้ทรงสาปแช่ง ในการลงโทษนี้การทำงานจึงกลายเป็น ความยากลำบาก เป็น ความเหน็ดเหนื่อยนะคะแล้วก็เป็นการตรากตรำที่จะต้องมี ค่าของความเหน็ดเหนื่อยตามมาและหลายครั้งอาจจะมีทั้งความเจ็บปวดด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามในแง่หนึ่งมันเป็นทั้งความท้าทายนะคะในความยากลำบากนั้นที่เราจะต้องขวนขวายนะคะและก็ต่อสู้เพื่อกระทำให้สำเร็จอย่างไรก็ดี งานนั้นยังเป็นสิ่งที่ดีในตัวของมันนะคะถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกับถูกสาปแช่งแต่การทำงานยังเป็นสิ่งที่ดีนะคะและ การที่เราทุกคนจะตั้งใจทำอย่างเต็มกำลังความสามารถเป็นสิ่งที่ควรจะ เป็นเช่นนั้นส่วนผลที่จะเกิดขึ้นนะคะเราอาจจะคาดหวังหลายหลายอย่างให้ ว่าฉันทำเต็มที่แล้ว หยาดเหงื่อแรงงานของฉันจะต้องประสบความสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้อาจจะบอกว่าโดยสภาพของ การล้มลงในความบาปนะคะเราอาจจะไม่ได้รับผลสำเร็จ จากหยาดเหงื่อแรงงานนั้นอย่างที่เราคาดหวังนะคะแต่ขอให้เราทำอย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะยังมีหลักการอื่นๆที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงเกี่ยวกับงานนะคะเมื่อกี้ที่ได้พูดไป หลักการแรกก็คือ การงานทุกอาชีพเป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อสรรเสริญพระเจ้านะคะหลักการอีกอันหนึ่งก็คือว่าการทำงานนั้นไม่เพียงแต่เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองที่ทำงานแต่ยังเป็นประโยชน์หรือพระพรต่อคนอื่นๆด้วยในอพยพบทที่23นะคะข้อ10ข้อ11พูดไว้อย่างนี้ว่าตลอด6ปีจงหว่านพืชในนาของเจ้าและเกี่ยวเก็บผล ในปีที่7นั้นจงงดเสียปล่อยให้นานั้นว่างอยู่เพื่อให้ประชาชนที่ยากจนของเจ้าเก็บกินส่วนที่เหลือนั้นก็ให้สัตว์ป่ากินส่วนสวนองุ่นและสวนมะกอกเจ้าจงทำเช่นเดียวกันนะคะ พระคัมภีร์ได้ให้หลักการไว้ตั้งแต่ในพระธรรมอพยพเลยนะคะว่าให้คนอิสราเอลเนี่ยไม่เพียงแต่หว่านพืชเพื่อประโยชน์ของตัวของเขาเองแต่จงคิดถึงคนยากจนที่อยู่รอบตัวเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้พื้นที่ของเขาหรือให้การงานของเขาได้ไปเป็นพรต่อคนอื่นๆรอบข้างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายๆข้อนะคะที่พูดแบบเดียวกันว่าให้เราแบ่งปันนะคะช่วยเหลือกับคนที่ ขัดสนยากจนรอบตัวเรา ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ28นะคะอาจารย์เปาโลบอกว่าคนที่เคยขโมยก็อย่าขโมยอีกต่อไปแต่จงใช้มือตรากตรำทำงานที่ดีกว่าเพื่อจะได้มีอะไรแจกจ่ายให้คนที่มีความจำเป็นเห็นไหมคะว่าพระคัมภีร์พูดชัดเจนนะคะว่าไม่เพียงแต่ ทำงานหาเงินเพื่อตัวเองแต่ทำงานได้เงินแล้วก็แบ่งปันนะคะส่วนหนึ่งให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ หลักการอีกอันหนึ่งก็คือว่างานเป็นของขวัญจากพระเจ้านะคะเพื่อคนของพระองค์จะได้รับการอวยพร เราไม่เพียงแต่ทำงานเพื่อเงินนะคะแต่เราได้รับการอวยพรจากพระเจ้าด้วยในการงานที่เราทำในสดุดีบทที่104ข้อ23ข้อ24นะคะ บอกไว้ว่ามนุษย์ออกไปทำงานของเขาไปทำภารกิจของเขาจนเวลาเย็นข้าแต่พระเจ้าพระราชกิจของพระองค์มากมายจริงๆพระองค์ทรงสร้างการงานนั้นทั้งสิ้นด้วยพระปัญญาแผ่นดินโลกมีสิ่งที่ทรงสร้างเต็มไปหมดนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าการงานของเรานั้น เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพรของพระเจ้านะคะและอีกข้อหนึ่งปัญญาจารย์บทที่3ข้อ12 13นะคะข้าพเจ้าทราบแล้วว่าสำหรับเขาไม่มีอะไรดีไปกว่าเปรมปรีและร่าเริงตลอดชีวิตของเขา ยิ่งไปกว่านั้นของประทานจากพระเจ้าแก่มนุษย์คือให้มนุษย์กินดื่มและชื่นชมผลงานทั้งหมดจากการตรากตรำของเขานะคะพระเจ้ากำลังบอกเราว่า เมื่อเราทำงาน พระองค์อยากให้เราทำงานอย่างมีความสุขนะคะไม่ใช่ทำงานไปก็บ่นไปทำงานไปก็ทุกข์ไปทำงานไปก็รู้สึกว่าขมขื่นใจไปนะคะปัญญาจารย์พูดชัดเจนว่าอยากให้เรากินดื่มและชื่นชมผลงานจากการตรากตรำของเราเหน็ดเหนื่อย ก็พักและ ชื่นชมขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ทำงานขอบคุณพระเจ้าที่เรามีความรู้ความสามารถขอบคุณพระเจ้าที่งานของเราจะเป็นผลที่ดีที่อวยพรคนอื่นๆด้วยนะคะให้เราทำงานทุกๆวันด้วยท่าทีเช่นนี้ นอกจากนี้คำแนะนำของอาจารย์เปาโลนะคะยังพูดถึง บางคนที่ไม่ทำงานด้วยนะคะอาจารย์เปาโลได้กล่าวใน2เทสโลนิกาบทที่3ข้อ12บอกว่า ให้เราอยู่ห่างจากคนที่ไม่ได้ทำงาน นะคะ แม้เมื่อเราอยู่กับท่านก็ให้เรากฎนี้กับท่านคือถ้าเขาไม่ทำงานก็ไม่ให้เขากินนะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าทุกคนควรจะทำงานนะคะอย่าให้ใครอยู่อย่างเกียจค้านหรืออยู่อย่างใช้ชีวิตไปวันๆนะคะพระเจ้าอยากจะให้เราทำงานหาเลี้ยงชีพนะคะ ทำงานด้วยใจสงบและหาเลี้ยงชีพตนเองนะคะนี่ควรจะเป็นทัศนคติของเราทั้งหลายผู้เชื่อทุกๆคนนะคะของประทานความสามารถที่พระเจ้าให้ทำงานแล้วก็รับใช้พระเจ้าด้วยทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็แบ่งปันพระพรของพระองค์นะคะทัศนคติของเราต่อการงานจะเป็นกระจกที่สะท้อนนะคะถึงความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าและการที่เราติดตามเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นะคะ พระเจ้าไม่ได้เรียกเราทุกคนต้องรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาแต่พระเจ้าวางเราไว้นะคะในการงานอาชีพต่างๆมากมายเพื่อพระองค์จะอวยพรโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอให้เราขอบคุณพระเจ้าและ ทำงานทุกๆวันนะคะตื่นขึ้นมานะคะเราอาจจะ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยแต่ขอให้เราขอกำลังจากพระเจ้าและบอกเราว่าวันนี้ฉันจะทำงานที่ฉันได้รับอย่างดีที่สุดนะคะเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อเป็นพรต่อตัวเองต่อครอบครัวของฉันและต่อผู้คนรอบข้างนะคะเพราะฉะนั้นขอให้เราเอาจริงเอาจังในการที่จะสัตย์ซื่อต่อการทำงานอาชีพของเราเราจะต้องกระตุ้นและเตือนตัวเองทุกๆวันนะคะว่าวันนี้ฉันจะเป็นครูหรืออาจารย์ที่ทำให้เกิดการยกย่องสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไรในการเป็นครูของฉันวันนี้ฉันจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ทำให้เกิดการสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไร ฉันจะ เป็นผู้บริหารองค์กรนะคะที่ทำให้เกิดการสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไรฉันจะตรวจฉันจะรักษาคนไข้ของฉันนะคะฉันจะดูแล รวมทั้งญาติมิตรของคนไข้นะคะเพื่อให้เกิดการสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไรวันนี้ฉันจะทำธุรกิจค้าขายพูดคุยกับลูกค้านะคะบริการลูกค้า ให้เกิดการสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไร หรือวันนี้ฉันจะบริหารบ้านเมืองนะคะปกครองประเทศนะเป็นนักการเมืองใช่ไหมคะ ให้เกิดการสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไรในทุกอาชีพนะคะเราต้องถามคำถามนี้และเมื่อเสร็จสิ้นการงานในแต่ละวันนะคะให้เรา สนทนากับพระเจ้านะคะ เพื่อที่จะประเมินชีวิตในวันแต่ละวันว่าชีวิตของเราวันนั้นเราได้ถวายเกียรติสรรเสริญพระเจ้ามากแค่ไหนในการดำเนินชีวิตของเราเราทำให้พระเจ้าได้รับการยกย่องหรือทำให้พระเจ้าต้องถูกดูหมิ่นหรือเสียพระเกียรติจากสิ่งที่เราทำนะคะขอให้เราประเมินและเพื่อที่เราจะปรับปรุงแก้ไข นะคะเพื่อให้การทำงานในชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อของเราเป็นสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างได้เห็นความดีของพระเจ้านะคะและถือว่าสิ่งที่เราทำนั้นเท่ากับเรากำลังนมัสการพระเจ้าการนมัสการไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะวันอาทิตย์ที่คริสตจักรหรือในเวลาที่เราร้องเพลงฟังคำเทศนาแต่การนมัสการอยู่ ในสิ่งที่เราทำทุกวันในชีวิตของเราถ้าเราทำงานในอาชีพของเราได้เป็นที่สรรเสริญพระเจ้านั่นเท่ากับเราได้นมัสการพระเจ้าแล้วและเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมมากเลยนะคะไม่มีเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างความเชื่อความศรัทธาและการทำงานนะคะการทำงานของเราเป็นสิ่งที่สำแดงชีวิตของเราในพระเยซูคริสต์เจ้านะคะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรการงานในชีวิตของเราทุกๆคนนะคะอาจารย์แม่ก็อยากจะขอเป็นพยาน สมัยก่อนที่ยังไม่มีที่เลี้ยงลูกเล็กๆนะคะไม่ได้ทำงานอาจจะรู้สึกมีบางช่วงรู้สึกอุ๊ยเราเหมือนไม่มีคุณค่านะคะเพราะว่า เป็นช่วงที่เราไม่ได้รับเงินเดือนแล้วเราก็ต้องทำงาน ในการเลี้ยงลูกเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อได้เรียนรู้นะคะว่าไม่ใช่ทุกงานที่เราทำแม้กระทั่งเราเลี้ยงลูกนะคะเราอาจจะไม่ได้รับเงินเดือนเป็นตัวเงินนะคะแต่ แท้จริงแล้ว นั่นแหละค่ะก็คืองานที่เราได้ถวายแด่พระเจ้าเมื่อพระเจ้าได้กำหนดบทบาทและการงานให้กับเราในแต่ละคนตอนนี้เนี่ยนะคะมีหลายคนที่อาจจะดูแลลูกเล็กๆหรือมีหลายคนที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้อาวุโสแล้วนะคะแล้วไม่ได้ทำอาชีพอะไรเพราะว่าต้องดูแลพ่อแม่ที่สูงอายุนะคะ ก็อยากจะขอพูดถึงสามีนะคะคือคุณเชษฐาเนี่ยตอนนี้ก็มีงานหลักนะคะก็คือดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุ ก็พาไปหาหมอนะคะพาไปตรวจพาไปฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ท่านซื้ออาหารจัดเตรียมนะคะหลายๆอย่างให้กับท่านดูเหมือนอาจจะเหมือนนะคะบางทีจะพูดเล่นๆว่าตกงานอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วนี่คืองานและมันเป็นงานที่ดีมากๆนะคะเพราะว่า เมื่ออาจารย์เม้งได้เห็นนะคะว่าเขาก็ได้ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างดีที่สุดนะคะก็ อยากให้เราทุกคนมีทัศนคติหรือท่าทีแบบนี้ด้วยว่างานที่มีคุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลตอบแทนที่เราได้นะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ค่านิยมของคนในโลกนี้ที่วัดจากตำแหน่ง นะคะแต่สำคัญคือเราได้รับภารกิจจากพระเจ้าและเราได้สัตย์ซื่อที่จะทำอย่างดีที่สุดและทำอย่างเต็มกำลังเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นแหละค่ะ การงานของเราเป็นการนมัสการพระเจ้าแล้วก็ขอฝากพระคำอีก3ข้อตรงนี้นะคะสุภาษิตบทที่16ข้อ3บอกว่าจงมอบงานของท่านไว้กับพระเจ้าและแผนงานของท่านจะได้รับการสถาปนาไว้ มัทธิวบทที่5ข้อ16ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ และสุภาษิตบทที่16ข้อ9ใจของมนุษย์กะแผนงานของเขาแต่พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของเขาขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกๆคนนะคะ ให้การทำงานในอาทิตย์หน้าของเรานะคะ จะดียอดเยี่ยมกว่าเดิมเพราะเราทำด้วยหัวใจอย่างเต็มล้นที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ดียอดเยี่ยมพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ประเสริฐทรงกำหนดแผนงานที่ดีสำหรับชีวิตลูกของพระองค์และขอบคุณพระองค์สำหรับการงานหรือภารกิจที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนในอาชีพต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องที่ได้ทำงานอยู่ในทุกๆอาชีพไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาไปจนถึงอาชีพที่จะต้องดูแล คนในครอบครัวอาชีพที่จะต้องอาจจะดูเหมือนต่ำต้อยในสายตาของคนในสังคมแต่ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักว่าข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนเป็นคนงานของพระเจ้าเมื่ออยู่ในโลกนี้เราทำงานเพื่อให้ทุกสิ่งที่เราทำนั้นได้เป็นที่ถวายเกียรติและเป็นที่สรรเสริญพระเจ้าเป็นที่ประกาศคุณความดีของพระเจ้าต่อคนรอบข้างและเป็นพรต่อทุกคนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนให้มีสติปัญญาความรู้ความสามารถในการทำงานทุกอย่างน้ำมือที่ได้จับการงานใดๆขอให้เกิดผลเจริญก้าวหน้า ร้อยเท่าพันเท่าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยด้วยแม้ว่าในภาวะเศรษฐกิจที่ดูเหมือนย่ำแย่ในสถานการณ์โรคระบาดขอการปกป้องของพระองค์และการช่วยเหลือของพระองค์ที่จะเป็นพระเจ้าผู้อุปถัมภ์ในทุกการงานที่เราได้ทำด้วยและเราเชื่อว่าพระองค์เป็นพระผู้เลี้ยงพระองค์จะเลี้ยงดูเราทั้งหลายทุกคนอย่างไม่ขัดสนและเราจะมีสิ่งดีที่แจกจ่ายให้กับผู้คนรอบข้างด้วยขออธิษฐานมอบพี่น้องทั้งหลายทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ ค่ะ